รีวิวทำผมหนึ่งวัน หลายคนถามว่าพวกพี่ทำสีที่ไหนกัน ปกติก็จะมาที่แฮร์สยามสาขาสุขาภิบาลห้า ตอนนี้เขามีโปรทำสีรวมฟอก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาถึงผมก็จะเลือกสีผมกับเพื่อนๆแบบนี้ คลิปนี้เรื่องมันเกิดขึ้นจากตรงนี้แหละครับ มีคนไม่พอใจครับ
ไม่ประเด็นคือแกสัญญามาแล้วไง
ว่า
ว่าแกจะตัดผมสั้นแล้วก็จะทำสีผมสีนี้
ดูความเอาใหญ่ของเขานะครับ ต้องเอาสีที่เขาเลือกเองเท่านั้นนะครับ เนี่ยสีเนี่ยเขาชอบมาก ไม่ใช่แค่ผมนะฮะ ทุกคนก็โดนเหมือนกันหมด เห็นอย่างนี้ท่านเพียวก็โดนนะครับ
ไม่เอาเขาไม่ชอบ
แม้แต่นายยู
โอเค
เฮ้ยทำไมยอมง่ายจังวะ
เดี๋ยวรหัสแดงนะ
ฮะกลัวโดนรหัสแดงนี่เอง ส่วนฟอสยังไม่มีใครมาคุม ต้องเลือกสีเองไปก่อน ส่วนใครจะมาทำผมที่นี่สั่งอะไรมากินก็ได้นะครับ ร้านเขามีบริการจานชามให้อย่างดี ทำสีผมครึ่งวันก็ไม่กลัวหิว กัด แลบ ล้าง มีคนมาคุมอีกละกลัวไม่เหมือนในรูป อ่ะไปทำกันต่อ กัด แลบ ล้าง มีคนมาคุม แลบ ล้าง เป่า มีคนมาคุม อ่ะขยายรูป อ่ะบอกช่าง และเมื่อผมไม่อยากตัดผมสั้นไปกว่านี้
เสี่ยอง อง
อ่ะยอมตัดสั้นให้ก็ได้ มันจะเด๋อสักแค่ไหนกันเชียว เสร็จแล้วร้อยวันพันปีผมไม่เคยตัดผมสั้นขนาดนี้นะเนี่ย ทรงนี้ถูกใจเสี่ยอุงสุดๆไปเลย และนี่ก็คือทรงของเพื่อนๆผมไม่ตามเล็บสักคน เก่งจังเลยพวกนี้
และนี่คือโฉมหน้าของนายตัว ดี spd ดูทำเข้า ตัวต้นเรื่องที่คะยั้นคะยอให้เอิงมาย้อมผมใหม่ ดูความกวน แอบแลบลิ้นใส่ไปหนึ่งที และนี่คือสีหน้าของเอิงตอนเห็นสีผมครั้งแรก สีเหลือง ยังงงๆอยู่แต่ก็ย้อมเสร็จแล้ว โอ้โห นึกว่าหมักขมิ้น ดูสีตรงไรผมย้อมเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปดูเลย ได้อยู่ส้มเอยส้มจี๊ดหรือจะส้มเขียวหวานดี <laughs> จะส้มอะไรก็มาเถอะเมามาทั้งสวน เป็นไงบ้างคะทุกคนรีวิวย้อมผมใน ยี่สิบ วิ สีนี้เข้ากับเอิงไหมคะ คอมเมนต์หน่อย